มาต่อกันที่ part 2นะตอนนี้เราจะเก็บหนอนครบได้8ตัวไหมและที่สำคัญมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างใน map นี้ไปดูในคลิปนี้กันเลยดีกว่า สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLAY ME นะครับในคลิปนี้เราจะมาเล่น part 2ของเกม เอาเขาเรียกว่าอะไร เอาเหยื่อล่อจากปลาให้มันรอดชีวิตใช่ป่าวะยิ่งพูดยิ่งงง เอาเป็นว่า อันเนี้ยคือ part 2ของเกมที่แบบว่าหนีจากปลาตัวใหญ่ครับทุกคนโดยที่เราเนี่ยจะเอาเหยื่อของมันนะทำการหนีจากปลามาทุกคน เนี่ยก็คือหนอนที่ผมเก็บมาได้4ตัวนะเหลืออีก4ตัวมันก็จะครบ8ถ้าใครอยากรู้ว่าไปยังไงสามารถชมคลิป part 1ก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับเฮ้ยเกมมันทำดีนะ มีความแบบ น่ารักน่ารักแล้วก็ลุ้นๆดีเพราะเราต้องหากุญแจเพื่อไข เปิดประตูเพื่อช่วยตัวหนอนได้ด้วยพูดอะไรครับเนี่ย <laughs> ไป ยิ่งพูดยิ่งงงเราไปเล่นกันเลยดีกว่า ตอนนี้ได้กุญแจสีฟ้ามาแล้ว เดี๋ยวไปเปิดดูต่อยังไงก่อนอื่นเลยฝากกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ปาหาประตูสีฟ้า หาประตูสีฟ้า อุ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โหโคตรตึง ประตูสีฟ้าอยู่ไหน ประตูสีฟ้า อันนี้อะไรสีม่วงไม่ใช่ แล้วจะมาเดินตามกันทำไมเนี่ย ดูแค่สีส้มไม่อยู่ข้างบน มันอยู่นู่น อันนี้สีน้ำเงิน <laughs> เอาสีฟ้าก่อนเอาสีฟ้าก่อน อุ้ยมันอยู่ข้างหลัง เอาแล้วเอาแล้ว ทันไหมทันไหมทันไหมเข้ามาในนี้ก่อน โอเค โอ้โหเข้ามา มันเข้ามาในนี้ไม่ได้ทุกคนเขายังชั่วที่เจอ ทางเข้าตรงนี้ก่อน เกลียดอะเกลียดแบบตัวมันลอยๆ <laughs> เป็นฟองอากาศอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ออกไปข้างนอกกัน ประตูสีฟ้า จริงๆตอนที่ยังไม่ได้ต้องการเปิดมันนะเห็นอย่างบ่อยเลย มันมาแล้วมันมาแล้ว โอเค เดินมั่วๆเลยฉันตอนนี้ หลบเข้ามานี่ก่อนทุกคน นี้ ไม่ใช่ เอ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ เข้ามาเนี่ย โอ้โห นี่มันเกมอะไรครับเนี่ย โคตรกดดันอ่ะ เฮ้ย เมื่อไหร่จะเจอประตูสีฟ้า มันเป็นสีแบบ เขียวเขียวฟ้าฟ้าป่ะ <laughs> เฮ้ยไปติดยากซะแล้วเรา เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ โอ้โหอ้อมทันอ้อมทัน ว่าแต่ประตูนี้มันอยู่ตรงไหนอะ หายากมาก <laughs> โอ้โห เกมแบบ เดินแบบไอ้นี่มาก นี่ไงเจอแล้ว โอ้โห โอเค ได้ตัวที่5มาแล้ว อ้าว อ้าว ได้ไม้แล้วทุกคน ต้องปีนขึ้นไปบันไดครับ รอให้ไอตัวปีศาจปลาออกไปก่อน นี่ โหได้มา5ตัว คิดถึงไอเกมนี่แหละ ถ้าแบบเพื่อนๆพี่ๆคนไหนจำเกมนี้ได้นะ ที่มันเป็นเกมหนอนอ่ะ มันชื่อเกมอะไร Worm Worm อะไร Worm อะไรอย่างงี้ป่ะ ที่มันเป็นหนอนยิงปืนใส่กันอ่ะ โห เกมมันโคตรมัน แบบมันมากๆ แป๊บนึงนะ รอมันก่อน มันน่าจะซุ่มอยู่แถวนี้หรือเปล่า แผ่นไม้รู้สึกว่า เราจะต้อง แถวๆนี้แหละมั้ง โอ้ย <laughs> อยู่ไกลๆก่อนอยู่ไกลๆก่อน ก็คือวนๆอยู่นี่แหละไม่ไปไหนที โอ้โห เรามี หนอนน้อยอยู่5อัน ใจเย็นๆใจเย็นๆ <laughs> อันนี้ต้องหาบันไดขึ้นไป เหมือนผมจะเจอมันปะเนี่ย เฮ้ย เจอที่ต้องใช้ไม้แล้ว นี่ไง โอ้โห เอาเว้ย เอาเว้ย ได้กุญแจนี้มาแล้ว กุญแจสีชมพู แล้วก็เจอบันได เอ้ย ใช่ เจอกุญแจสีส้ม โอเค อันนี้เรียกว่ากุญแจอะไรนะ สีม่วงบ้างหรือว่าสีชมพูนะ สีชมพูแป๊ดอย่างเงี้ยเหรอ ผมว่ากุญแจน่าอยู่แถวๆนี้แหละสีม่วงอ่ะ นี่โดดลงมาเลย นี่ไง ใช่ไหมใช่ไหม อ้าวไม่ใช่วะ <laughs> เฮ้ยอะไรครับเนี่ย โอ้โหเกมอย่างตึง หาแถวนี้ก่อน คือยังไงถ้าครบ8อันแล้วมันจะวิ่งหนีไม่ใช่มันจะเปิดประตูมาได้เหรอ น่ากลัวเวอร์ แล้วดูหนอนผมอย่างเยอะ5ตัวแล้วอะ นี่ไง มาเจอสีม่วงมาเจอสีชมพูเฉย เจอแบบบังเอิญสีน้ำเงินสีน้ำเงินต้องไปอันนั้นโอ้ตัวนี้มี6ได้หนอนมา6ตัวแล้วทุกคนช่วยหนอนมาได้6ตัวแล้วกระโดดหน่อยไม่โดดด้วยให้นิ่ง สีฟ้าน่าจะไปตรงนั้นแหละครับไอ้ตรงที่มันเป็น ที่เราต้องใช้จอบขุดแล้วเราเดินเข้าไปได้ โอเคสีฟ้าน่าไปทางนี้หรือเปล่าเหมือนไม่มีคำบอก เฮ้ยมันมาว่ะ เขามาว่ะทุกคน โอ้โหวิ่งสับตีนแตกกันตอนนี้ โอเค คนนั้นโดนกินไปเรียบร้อย หากุญแจสีน้ำเงินก่อน เอ๊ะคุ้นๆนะ แป๊บนึงนะไม่คุ้นเลยเว้ย ใช่นี้หรือเปล่า ไม่ใช่ว่ะ โหแล้วหนอนเราเยอะซะด้วย เฮ้ยนี่ไง ใช่ไหมใช่ไหม เออใช่ ค่อยยังชั่วยอดเยี่ยมหนอนเต็มตัวเลย <laughs> โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โห หนอนเยอะไปหมด ชึบ โอเค สีส้มนึกออกแล้วอยู่ไหนมันอยู่ชั้นบนครับ เราต้องปีนบันไดขึ้นไป โอ้โห โหดูดิโดดดึงๆอ่ะหนอนเต็มตัวเลย โอ้โหโคตรเท่โอ้โหลอยในกลางลอยในฟอร์อากาศหน้าอย่างปั่น บันไดนี่เจอแล้ว เราต้องหาทางขึ้นบันได น่าจะอยู่ในซอกนี้ ยอดเยี่ยม ครบตัวที่8ตัวที่8หาง่ายหน่อย หรือว่าจริงๆแล้วผมลืมสังเกตจริงๆแล้วกุญแจมันจะอยู่แถวแถบที่มันเป็นแบบทางเดินสีๆตามที่กุญแจบอกอะ อันนี้ผมเดานะ พอเริ่มเล่นสักพักเริ่มจับจุดได้หรือว่าจริงๆแล้วผมเดามั่วเอง <laughs> โอเคแล้วไปไหนต่อ นี่ไงทางออก เฮ้ยเจอทางออกแล้ว ใช่ไหม ยอดเยี่ยมเกมจบแล้วอ่ะทุกคน โอเคได้เพชรมา1อัน เฮ้ยไม่ธรรมดาอ่ะ เฮ้ยโอเคเกมจบเรียบร้อยครับทุกคนในที่สุดเราก็พา หนอนทั้ง8ตัว ออกจาก กรงขังเพื่อเป็นแบบอาหารให้กับปลาตัวใหญ่เรียบร้อย มันก็สนุกดีนะเพลินๆดีโอเคครับยังไงฝากกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะพามาเล่นเกมน่ารักน่ารักแบบนี้อีกไหมหรือจะเล่นเกมที่หัวร้อนดีกว่า <laughs> ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย